บันทึกแล้วนะ ที่ครูลืม ให้ใคร
อยาก เปิด Google ใส่ไปเลย
โอเคเด็กๆสไลด์ไปแล้วเนาะ ไปยังลูก
ไปเลยไม่ติด
โอเคสไลด์ไปแล้วเนาะเดี๋ยวคุณครูเริ่มฉายสไลด์ก่อน วันนี้เรียนวิชาสังคมศึกษานะลูกวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ของผู้ซื้อและผู้ขายเนาะ จุดประสงค์การเรียนรู้เด็กๆตั้งใจฟังก่อนเนาะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าเด็กๆเรียนแล้วเนี่ยต้องบอกความหมายของผู้ซื้อและผู้ขายให้ได้ว่าผู้ซื้อกับผู้ขายเนี่ยมันคืออะไรเนาะ ต่อไปจุดประสงค์ข้อที่สองเขาบอกว่า จำแนกผู้ซื้อและผู้ขายได้นั่นหมายความว่าเรียนแล้วเด็กๆรู้แล้วว่าผู้ซื้อผู้ขายคืออะไรเนี่ยต้องบอกให้ได้ว่า ผู้ซื้อเนี่ยคือใครผู้ขายเนี่ยคือใครนะคะต่อไปจุดประสงค์ข้อที่สามก็คือบอกความสัมพันธ์ระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายว่าระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันอย่างไรบ้างเนาะต่อไปข้อสุดท้ายวิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายได้นะคะว่าระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายเนี่ยมีความสัมพันธ์กันอย่างไรบ้างนะคะอ้าวต่อไป มาดูสไลด์ต่อไปลูกเด็กๆดูนะคะอันนี้เป็นภาพใครลูกคนผู้ชายคนนี้กำลังทำอะไรคะทำอะไรลูก
ซื้อของค่ะ
ซื้อของเนี่ยเขาใช้อะไรซื้อลูกเขาใช้อะไรเขาถืออะไรอยู่เนี่ยเขาถืออะไรอยู่ลูก เนี่ยเขาถืออะไร
ตัง เงิน
เขาถือเงินนะคะเอาเงินเนี่ยเขาต้องการทานปลาเขาก็เอาเงินไปซื้ออันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าผู้ซื้อคนนี้เรียกว่าผู้ซื้อ ต่อไปผู้ซื้อก็คือคนที่นำเงินไปซื้อสินค้า นะคะ ต่อไปผู้ขายมาดูผู้ขายบ้างนะคะใครเป็นคนขายเนี่ยจากภาพนี้ใครเป็นคนขายลูก คนไหนลูกคนซ้ายหรือคนขวา
พูด
ไหนลูก คนที่ถือปลานะคะจะเป็น คนขายนะคะผู้ขายก็คือผู้ที่นำสินค้าเนี่ยหรือบริการเนี่ยมาแลกเปลี่ยนเป็นเงินนะคะเนี่ยคนนี้คือคนขายเอาปลามาขายให้คนนี้คนนี้เอาเงินมาซื้อเนี่ยก็ได้คนนี้ก็จะได้ปลาตอบแทนไปนะคะโดยเอาเงินเนี่ยมาแลกเปลี่ยนต่อไปผู้ซื้อกับผู้ขายเห็นไหมคะก็คือ ผู้ซื้อกับผู้ขายความหมายคือในการผลิตสินค้าและบริการเนี่ยมาจำหน่ายเนี่ยจำหน่ายหรือคำว่าแปลว่าขายเนี่ยจำเป็นจะต้องมีทั้งผู้ซื้อและผู้ขายเนี่ยมันจึงถือว่าเป็นการค้าขายนะลูกต่อไปเนี่ยเห็นไหมนี่คือภาพเนี่ยคนขายเนี่ยกำลังขายอะไรลูกภาพจะเนี่ยเขาภาพเขาขายอะไรลูก ขายอะไรลูก
ขายกับข้าวค่ะ
เนี่ยภาพเนี้ยลูกภาพเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยที่คุณครูชี้เนี่ยที่คุณครูชี้
ไอติม ขายขนมค่ะ
ขายไอศครีมนะเด็กๆก็นำเงินไปซื้อนะคะนี่เห็นไหม เนี่ยเด็กๆก็ไปซื้ออันนี้ผู้ขายเด็กๆก็นำเงินเนี่ยไปซื้อคนที่นำเงินไปซื้อเด็กๆนำเงินไปซื้อเนี่ยก็จะเป็นผู้ซื้อ ต่อไปดูภาพต่อไปอีกเนี่ยผู้ขายนะคะคือผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาขายของในซูเปอร์มาร์เก็ตคนนี้ก็คือไปซื้อของเนี่ยมีรถเข็นเนี่ยในรถเข็นก็จะมีของเต็มเลยเราเรียกว่าผู้ซื้ออ้าวต่อไปนี่ก็เหมือนกันเนี่ยผู้ขายเห็นไหม เนี่ยผู้หญิงคนนี้ขายผลไม้นะคะ เนี่ยเราต้องการซื้อของในห้างสรรพสินค้าในซูเปอร์มาร์เก็ตเราก็ไปซื้อในห้างนะคะเดินทางไปห้างแล้วก็ไปซื้อของใส่ในตะกร้ารถเข็นเนาะเด็กๆเคยไปห้างไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
เคยไป เคยนะคะ เก่งมากต่อไปเห็นไหมอันนี้คือนะคะคนที่ขายของเนี่ยเราเรียกว่าถ้าเป็นผู้ชายเราเรียกว่าพ่อค้านะคะถ้าเป็นผู้หญิงเราเรียกว่าอะไรลูก
พ่อ
เรียกว่าอะไรลูก
แม่คะ แม่คะ
ทองเก่งมากใครตอบส่งหัวใจมาส่งสติกเกอร์มาเลยเก่งมากต่อไป คุณครูถามเด็กๆคนนี้เขาถามว่าเด็กๆหรือนักเรียนเคยมีบทบาทเป็นผู้ขายไหมลูกเด็กๆเคยเป็นคนขายไหมลูก เคยเป็นไหม
ไม่ ครับ
บางคนบอกไม่เคยบางคนอาจจะเคยนะคะอาจจะคุณพ่อคุณแม่เป็นแม่ค้าเป็นพ่อค้าเนี่ยอาจจะไปช่วยขายของก็มันก็จะอยู่ในอะไรลูกในบทบาทของการเป็นผู้ขายนะคะบางคนไม่เคยขายก็ไม่เป็นไรลูกโอเค
เคย
ต่อไปเรามาดูนะคะในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมันก็เราเนี่ยจะอยู่ในฐานะเป็นทั้งผู้ซื้อด้วยและผู้ขายด้วยก็ได้นะลูกอย่างคนเนี้ยเขาเป็นอะไรลูกเนี่ยเขาบอกเขาถือป้ายเนี่ยราคาเท่าไหร่ลูก
ผู้ขาย20 บาทค่ะ
เป็นผู้ขายนะคะเขาขายผักผลไม้เนี่ยราคา20 บาทเนี่ยเขาบอกว่าคุณแม่นำผักไปขายที่ตลาดคุณแม่ก็อยู่ในฐานะเป็นผู้อะไรลูกผู้ซื้อหรือผู้ขาย
ผู้ขาย
เก่งมากเป็นผู้ขาย พอคุณแม่ขายผักเสร็จแล้วเนี่ยคุณแม่ก็นำเงินที่ขายผักได้เนี่ยไปซื้อเนื้อไว้รับประทานตอนนี้คุณแม่เปลี่ยนบทบาทแล้วจากเป็นคนขายมาเป็นคนอะไรละ
ไปซื้อ
เป็นผู้ซื้อถูกต้องเก่งมากเด็กๆน่าจะเข้าใจแล้วเนาะความหมายของคำว่าผู้ซื้อและผู้ขายไปแล้วเนาะทีนี้เรามาดูความสัมพันธ์ระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายว่าเขาเกี่ยวกันยังไงบ้างนะคะเขาบอกว่า ผู้ซื้อกับผู้ขายเนี่ยจำเป็นจะต้องพึ่งพาอาศัยกันช่วยเหลือกันนะคะเพื่อผู้ซื้อเนี่ยเกิดความพอใจผู้ขายก็จะได้เงินตอบแทนนะคะเป็นรายได้นะคะจากการขายสินค้าและใช้บริการอันเนี้ยยกตัวอย่างอย่างเช่นเราเนี่ยผมยาวเราก็ไปใช้บริการที่ร้านตัดผมเนี่ยโดยที่เราเอาเงินเนี่ยไปแลกกับการใช้บริการเราก็จะได้ทรงผมที่ นะคะพอใจพึงพอใจของเราตอบแทนกลับมาขายไปซื้อของก็เหมือนกันเราทำเงินไปซื้อของเห็นไหมคะอย่างเช่นอันเนี้ย กล้านำผลไม้มาขายแล้วนำเงินมาซื้อไปซื้อเสื้อผ้านะคะตอนนี้กล้าเป็นอะไรลูกกล้าเป็นผู้ซื้อหรือผู้ขาย
ผู้ขายค่ะ
เป็นคนขายขายผลไม้ขายเสร็จแล้วได้เงินมาก็ไปซื้อเสื้อผ้าที่ร้านคุณเจนเนี่ยคุณเจนขายเสื้อผ้านะคะต่อไปคุณเจนขายเสื้อผ้าเนี่ยขายแล้วได้เงินคุณเจนก็นำเงินเนี่ยไปซื้ออะไรลูกไปซื้อผลไม้ที่ใคร ไปซื้อที่คุณกล้านะคะหรือกล้าเห็นไหมอันนี้คือการ ความสัมพันธ์ระหว่างนะคะผู้ซื้อกับผู้ขายมันคือมันเกี่ยวข้องกันนะลูกนะคะมีผู้ซื้อก็ต้องมีผู้ขายมีผู้ขายก็ต้องมีผู้ซื้อนะคะเราเรียกว่าการแลกเปลี่ยนนะคะโดยใช้เงินโอเคเรามาดูความสัมพันธ์อีกรอบนึงก่อนที่จะไปทำแบบฝึกหัดเนาะ วันนี้คุณครูขออนุญาตไปเร็วนิดนึงเมื่อกี้คุณครูเข้าช้าเนาะ โอเคเรามาดูความสัมพันธ์ระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายกันลูกเขาบอกว่าผู้ซื้อก็คือผู้ที่นำเงินไปซื้อสินค้าและบริการมาใช้สอยนะคะ หรือเอามาบริโภคนะคะผู้ซื้อส่วนมากก็จะอยู่ในฐานะผู้บริโภคหรือผู้ใช้บริการเนี่ยมันก็มีวิธีการปฏิบัติตนระหว่างผู้ซื้อด้วยของการเป็นผู้ซื้อเขาบอกว่าต้องฉลาดในการเลือกซื้อสินค้าต้องมีการตรวจสอบคุณภาพของสินค้านะคะแล้วก็รู้จักใช้จ่ายอย่างประหยัดมีการวางแผนก่อนที่จะตัดสินใจซื้อของนะคะ ทีนี้เรามาดูของผู้ขายบ้างผู้ขายก็มันก็มีวิธีการปฏิบัติตนนะคะถ้าเราอยากจะเป็นผู้ขายที่เป็นคนขายที่ดีเนี่ยมันก็จะมีวิธีเขาบอกว่าเราต้องขายสินค้าที่มีคุณภาพเอาของดีเอาของเสียเสียมาขายได้ไหมสมมุติว่าเราขายของกินเนี่ย ขายได้ไหมลูก
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ถ้าขายก็ขายได้ครั้งเดียวครั้งต่อไปคนซื้อก็ไม่มาซื้อแล้วนะคะและต่อไปข้อที่สองก็คือต้องไม่ขายสินค้าที่ราคาแพงมากเกินไปแพงเกินไปคนก็ไม่ซื้อนะยิ่งตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีด้วยนะขายของแพงๆคนก็ไม่ซื้อเราเราก็มีรายได้ สามมีความซื่อสัตย์ในอาชีพของตนไม่หลอกลวงบางคนบอกว่าเอาของไม่ดีเนี่ยมาขายนะคะข้างบนเนี่ยสมมติว่าขายผลไม้เอาของดีๆไว้ข้างบนของไม่ดีไว้ข้างล่างเนี่ยอันนี้เราแสดงว่าไม่ซื่อสัตย์และ ก็จะขายสินค้าได้ครั้งเดียวและที่สำคัญข้อสุดท้ายคือต้องแนะนำข้อมูลสินค้าของเราที่เราขายด้วยว่าสินค้าของเราเนี่ยมีคุณภาพดีอย่างไรนะคะให้คนซื้อได้รับรู้นะคะครั้งต่อไปเขาก็จะมาใช้บริการเรานะคะ อันนี้ครูจะไปเร็วๆนิดนึงเนาะอันเนี้ยผู้ขายความสัมพันธ์ระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายเขาบอกว่าผู้ขายสินค้าเนี่ยต้องขายราคาไม่แพงและมีคุณภาพนะคะผู้ซื้อก็จะได้สินค้าที่ต้องการราคาไม่แพงแล้วก็มีความสุข นะคะนี่คือผู้ขายก็จะได้ตอบแทนก็คือได้เงินมีกำไรจากการขายของแล้วก็จะมีความสุขนะคะส่วนผู้ขายก็ผู้ซื้อก็คือต้องซื้อสินค้าราคาแพงถ้าเขาซื้อของราคาแพงเขาก็จะไม่พอใจไม่มีความสุขครั้งต่อไปเขาก็จะไม่มาทำไมลูกซื้อสินค้าของเราเราก็จะขายสินค้าได้น้อยขาดทุนไม่มีกำไร นะคะก็จะเครียด ทีนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดการเด็กๆไปเปิดไปหยิบหนังสือมาเปิดหน้า56เลยลูก นะคะเด็กๆไปหยิบมาเลยลูกเปิดหน้า56หยิบมายังลูกใครหยิบแล้วส่งสติกเกอร์หัวใจมา
หนูเปิดตั้งนานเลย
เปิดยังลูกเด็กๆเปิดหรือยัง
เปิดแล้วครับ
คะ เปิดแล้วเนาะโอเคเดี๋ยวเราทำกิจกรรมพร้อมกันเลยลูกเด็กๆเปิดหน้า56เตรียมดินสอเลยนะคะ วันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับ ผู้ซื้อกับผู้ขายและความสัมพันธ์เนาะเราเรียนไปเมื่อสักครู่แล้วเมื่อกี้ครูให้ความรู้ไปแล้ว เด็กๆมาดูกิจกรรมหน้านี้กันเขาบอกว่า ให้เด็กๆเนี่ยอ่านบทสนทนาที่เขากำหนดให้แล้วตอบคำถามเนี่ยเขาบอกว่าเด็กๆอ่านตามคุณครูไปในใจเลยก็ได้ลูกหรือจะออกเสียงก็ได้นะเขาบอกว่าณตลาดสดแห่งหนึ่งหนึ่งเขาบอกว่าข้อความแรกนี่จ๊ะ ไข่ไก่สดจากฟาร์มของฉัน ต่อไปข้อความที่สองเขาบอกว่าขอบใจนะจ๊ะที่มังคุดนี่มังคุดที่ปลูกจากสวนของฉันจ้า ประโยคที่สามโอ้โหลูกโตน่ากินจังเลยขอบใจมากนะจ๊ะ สี่ข้อความที่สี่ไม่เป็นไรจ้าเอาไว้วันหลังฉันจะเอาผลไม้อย่างอื่นในสวนมาแลกไข่ไก่ของเธออีกนะจ๊ะ นี่คือข้อความสี่ข้อความนะคะ เหตุเกิดณตลาดสดแห่งหนึ่งข้อที่หนึ่งเขาถามว่า จากบทสนทนานี้นักเรียนคิดว่าเป็นการแลกเปลี่ยนสินค้าประเภทใดลูกใช้เงินหรือไม่ใช้ลูกใช้หรือไม่ใช้ ใช้หรือไม่ใช้ลูก
ไม่
ไม่ใช้เด็กๆติ๊กถูกเลยเด็กๆติ๊กถูกเลยลูก
สิทธิ์ลุ้นโชค
ติ๊กถูกตรงฝามือเลยว่า
มูลค่า 10,000 บาทฟรีเดือน
เป็นการแลกเปลี่ยนโดยไม่ใช้เงิน
SMS รวยและแอนฟรีเป็นเวลา3วัน
เด็กๆติ๊กยังเด็กๆติ๊กยังลูก ฮัลโหลเด็กๆติ๊กไหมคะติ๊กยังลูก โอเคถามเขาถามต่อไปอีกว่าเพราะเหตุใดเด็กๆถึงคิดว่า เพราะเหตุใดเด็กๆถึงคิดว่า เพราะเหตุใดเด็กๆถึงคิดว่ามันเป็นการแลกเปลี่ยนโดยไม่ใช้เงินเพราะอะไรลูกเพราะอะไร เพราะอะไร เพราะเขาของมาทำไมกันลูก เอาของมาทำไมกันลูก
แรก
เอาของมาแลกกันเด็กๆตอบเลยลูกนะคะเด็กๆจะตอบสั้นๆว่าเอามาแลกเปลี่ยนโดยไม่ใช้เงินก็ได้ลูกตอบสั้นๆก็ได้เขียนเฉพาะที่คุณครูขีดก็ได้ลูกจะได้เขาเรียกว่าอะไรไม่เสียเวลาเนาะ ขีดเฉพาะเขียนเฉพาะที่คุณครูขีด ตรงไหนที่คุณครูไม่ขีดก็ไม่ต้องเขียนก็ได้ หรือใคร
ฮะ
เขียนเร็วเขียนกระบทเลยก็ได้
คุยไม่เขียนอ่ะ
นะคะเป็นการนำผลผลิตที่ได้ คือไข่ไก่และมังคุดเนี่ยมาแลกเปลี่ยนกันโดยไม่ใช้เงิน หรือจะเขียนสั้นๆก็ได้นะลูกว่ามาแลกเปลี่ยนกันโดยไม่ใช้เงินก็ได้ ทันไหมคะ ใครกลัวไม่ทันเด็กๆแคปหน้าจอไว้ก่อนก็ได้นะลูก นะคะ เดี๋ยวหมดชั่วโมงเด็กๆค่อยไป ตรวจสอบนะหรือทำอีกรอบนึงก็ได้นะลูก
มันยังไม่
ถ้าใครเสร็จแล้วส่งสติกเกอร์มาเลยใครเสร็จแล้วส่งสติกเกอร์มา
ครูคะขีดเส้นนี้ ครบแล้ว สติกเกอร์ตรงไหน
ใครเสร็จแล้วส่งสติกเกอร์อะไรก็ได้ส่งมาเลย ต่อไปข้อที่สอง นักเรียนคิดว่าการแลกเปลี่ยนสินค้าแบบนี้มีผลดีไหม เด็กๆว่ามีผลดีหรือไม่ลูกมีผลดีไหมการแลกเปลี่ยนโดยไม่ต้องใช้เงินเนี่ยดีไหมลูกดีไหม
ดีค่ะ
ดีไหมคะดีนะคะแต่เขาถามว่ามันมีผลดียังไงล่ะลูก
ดี
ไข่
เราไม่ต้องใช้อะไรล่ะลูกการแลกเปลี่ยนแบบนี้เราต้องใช้เงินไหม ใช้ไหมลูกใช้ลูก
ไม่ ผลิต
ใช้หรือไม่ใช้ตอบหน่อยลูก
การนำผลผลิต
นับผลผลิต
ยังอยู่ในห้องเรียนไหมลูกเด็กๆยังอยู่ในห้องเรียนไหมคะ
อยู่ค่ะ
อยู่ครับ
อยู่ค่ะ
อยู่เขาถามว่าการแลกเปลี่ยนสินค้าแบบนี้มีผลดีไหมลูกไม่ต้องใช้เงินเนี่ยดีไหมลูกดีเนาะ
ประหยัด
มันดีนะคะก็คือทำให้ผู้ ที่มีความต้องการสินค้าได้รับสินค้าที่ตรงต่อความต้องการของตัวเอง
ใช้
เหมือนคนเนี้ยเขาขายไข่ไก่เขาก็อยากกินผลไม้ด้วยนะคะเด็กๆตอบเลยลูก ทำให้ผู้ที่มีความต้องการสินค้าได้รับสินค้าตรงความต้องการของตนเอง
ยังไม่เขียนเลย
เขียนหรือยังลูกเด็กๆเขียนหรือยัง
แลกเปลี่ยน
เขียนแล้วครับ
ดีมากคุณครูยังไม่ได้เปลี่ยนหน้าจอไปไหนหรอกลูกคุณครูรอให้เด็กๆเขียนก่อนเนาะ
กัน หน่วยไม่ใช้เงิน ครูคะขีดเส้นได้ไหมคะมันเยอะ
เออ
ไม่ต้องขีดค่ะลูกไม่ต้องขีดลูกไอ้ที่คุณครูขีดเนี่ยคุณหมายความว่าครูย่อข้อความให้เด็กๆเขียนเฉพาะที่คุณครูขีดให้ก็ได้
เกินค่ะ ครูคะมันเยอะเกินค่ะ มันเยอะเกินค่ะบรรทัดหนูไม่พอค่ะ
เหรอ ก็เอาเฉพาะที่คุณครูขีดเนี่ยอันนี้ก็ได้ข้อที่สองเนี่ยเขาบอกว่าได้รับสินค้าตรงความต้องการก็ได้เอาสั้นๆ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง ขีดเขียนเฉพาะที่คุณครูขีดก็ได้ลูกเป็นการย่อข้อความให้มันกระชับขึ้น เดี๋ยวเด็กๆบอกว่าเขียนไม่พอ แต่เด็กๆไม่ต้องขีดเส้นใต้ตามคุณครูนะ ให้เด็กๆเขียนเฉพาะที่คุณครูขีดเส้นใต้ อ้าวทันไหม
ข้างล่าง เสร็จแล้ว
ต่อไป มันจะเกิดผลดีหลาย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 ข้อนะลูกเรามาดูผลดีข้อต่อไป เขาบอกว่าทำให้สินค้าที่มีมากเนี่ยสามารถกระจายไปสู่ผู้ที่มีความต้องการได้อย่างรวดเร็วนะคะ อันนี้สั้นๆก็ได้ว่าสามารถกระจายนะคะทำให้สินค้า
มาเขียนนี่ก่อน ข้อสอบ
อันนี้สั้นๆพอ นะคะเอาแค่นี้
ไม่ต้องเราเขียนมือเดี๋ยวเด็กแคปหน้าจอไว้
เขียนเฉพาะที่คุณครูขีดก็ได้ลูกจะได้ย่นระยะเขาเรียกอะไร ย่อข้อความลงให้มันกระชับขึ้น
จะได้พอ
เสร็จไหมคะ เสร็จไหมลูกเหลืออีกนิดนึงเหลืออีกข้อความหนึ่งนะคะ ต่อไปผลดีอีกประการหนึ่งนะคะอีกข้อหนึ่งของการแลกเปลี่ยนสินค้าเนี่ยเขาบอกว่าทำให้เกิดความพอใจกับผู้ที่นำสินค้ามาแลกทั้งสองฝ่ายเอาสั้นๆว่าทำให้เกิดความพอใจก็ได้นะคะเอาสั้นๆหรือถ้าใครจะเขียนหมดคุณครูไม่ว่านะลูกแคปหน้าจอไว้ก่อนก็ได้นะคะทำให้เกิดความพอใจ ทั้งสองฝ่าย ที่คุณครู เฉลยประโยคยาวๆให้ก็คือนักเรียนจะได้เข้าใจมากขึ้นนะ แต่ไม่เป็นไรลูกคุณครูก็อธิบายไปด้วยก็คือย่อข้อความให้มันสั้นๆลงนะคะ ถ้าใครไม่ทันเด็กๆแคปหน้าจอไว้ก่อนก็ได้นะลูกนะคะ
เสร็จแล้ว
โอเคเสร็จไหมลูกใครเสร็จแล้วส่งสติกเกอร์หัวใจมานะคะ ที่จริงคุณครูจะให้ทำอีกหน้านึงแต่เวลามันหมดแล้วพอดีว่าขอโทษด้วยวันนี้คุณครูเข้าห้องช้าคุณครูลืม โอเคคุณครูจะไปหน้าที่เด็กๆนะคะที่จริงจะให้ทำหน้านี้ต่อแต่มันไม่ทันแล้วลูกไม่เป็นไรนะคะวันนี้คุณครูก็จะขอจบบทเรียนเท่านี้ก่อนลูกเดี๋ยวคุณครูกลับไปที่หน้าจอของเด็กๆนะแป๊บนึงลูกแป๊บนึง คุณครูกลับมาที่หน้าจอของเด็กๆนะคะ